โอ้โหแล้วชุดผมก็กรรมกร
คือสาย
เดี๋ยวใส่ชุดก่อน
โอเคเดี๋ยวมากันนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้จะมาสนทนาเกี่ยวกับสายล่อฟ้ากันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกับช่างอ้วนนะครับ ต้องถามก่อน ก็ถามก่อนครับว่าไอ้สายล่อฟ้าเนี่ยหลักการทำงานเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์อ้วนเขาเกริ่นให้ดูก่อนโอเคครับ
ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไอ้ปลายขวดโค้กเนี่ยครับ คือบนยอดตึก คราวนี้ ไอ้แก้วน้ำเนี่ยมันคือพื้นดิน เห็นไหม คราวนี้ไอ้บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นประจุลบ ส่วนพื้นดินเนี่ยมันเป็นประจุบวก คราวนี้ถ้าเกิดอีบนยอดเนี่ยมันมีการสะสมของประจุบวกอยู่เยอะ ประจุลบจะบนฟ้าเนี่ยครับ มันจะมาแลกเปลี่ยนประจุกับตรงปลายนะครับก็คือมันอาจจะเกิดฟ้าผ่าเกิดขึ้นตรงนี้
ก็แสดงว่าสายล่อฟ้ามันก็มีหน้าที่
คราวนี้
ยังไง
สายล่อฟ้าเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นจากตรงนี้ขึ้นมา ตอนนี้ตอนที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีตัวล่อขึ้นมา
อย่างนี้ครับ
อย่างไอ้แท่งที่เราเห็นกันที่เป็นหัวล่อฟ้าทั่วๆไปนะครับ
ครับ
คราวนี้ประจุลบกับประจุบวกตรงนี้มันจะเกิดการถ่ายเทกันเกิดขึ้น
ตกลงว่าบนฟ้ามีประจุบวกหรือประจุลบ
อยู่เรื่อยๆ น่าจะลบครับเพราะว่า
ลบแล้วเมื่อกี้บอกมีทั้งบวกทั้งลบหมายถึง
ผม อบรมมานานแล้วผมลืมแล้ว คราวนี้พอเวลามันมีหัวล่อตรงเนี้ยมันทำให้การถ่ายเทประจุตรงเนี้ย มีการถ่ายเทกันอยู่เรื่อยๆทำให้ประจุเกิดการสะสมมาน้อย พอมันเกิดการสะสมน้อยเนี่ยการที่มันจะผ่ามาลงตรง ยอดตึกตรงเนี้ย มันก็จะลดลงแต่ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปเลยนะครับบางคนคิดว่าการที่ติดตั้งสายล่อฟ้าแล้วเนี่ยติดแล้วฟ้าจะไม่ผ่าเลย มันอาจจะมีผ่าได้บ้างครับถ้าวันหนึ่งประจุตรงเนี้ย
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอถามเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้า จะเกิดฟ้าผ่าได้ก็คือต้องมีประจุลบบนท้องฟ้าหรือที่มากพอแล้วก็จะถ่ายลงมาในดินเป็นรูปแบบสายฟ้าฟาดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ จริงๆมันเกิดจากการสาบานครับไอ้พวกมีเมียแล้วก็มีเมียเยอะแล้วก็สาบานอะไรเยอะๆครับ ไอ้พวกเนี้ยมีโอกาสที่โดนผ่าสูงครับ เนี่ยครับเงื่อนไขของการทำสายล่อฟ้ามีราวๆนี้แหละครับแต่ส่วนรายละเอียดลึกกว่านั้นอ่ะ ไว้ติดตามคลิปครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็จากที่สรุปกับ อาจารย์อ้วนนะครับว่า ฟ้าผ่าเนี่ยมันก็คือการเกิด ความเข้มข้นของประจุลบ บนท้องฟ้าในอากาศบริเวณนั้นที่มากพอ แต่สายล่อฟ้าเนี่ยมันก็ทำการถ่ายเทประจุลบลงดินเพื่อการระบายให้มันน้อยลงมันโอกาสเกิดฟ้าผ่าก็จะได้น้อยลง ครับก็จะประมาณนี้ขอบคุณครับ